สวัสดีอีกรอบจ้า มื้อนี้อากาศเย็นๆ เด้อค่ะ เย็นใส่งานพระ หนาวใส่งานพระ ต่อคลิปที่สองก็คือเราจะมารับประทานซุปผักติ้วนะคะ แล้วก็มีปิ้งปลานำ ปิ้งปลาค่ออันพ่อใหญ่หามา มาเลยจ้า เมนูบ้านๆ ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ กินตามฤดูกาลเนาะค่ะเนาะ แบบ จักสิกินกับผักหยังค่ะ บ่ได้ส้มเลยค่ะ ซุปผักติ้ว บ่ส้มแฮง เพราะว่าอันต้มแล้วมันใส่น้ำไว้ ปลาค่อห้วยเสือค่ะ ปิ้งแห้งๆ แซ่บ กินคนเดียวตลอดแล้ว เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวไปสวน ลาวฟ้าวกินแล้วลาวก็ฟ้าวไปคือเก่า บางคนก็บ่มักเนาะค่ะ ซุปผักติ้ว มันเป็นเมนูบ้านๆ นะคะ กินตามฤดูกาลมัน มันละ ขมคัก หวานเป็นลม ขมเป็นยา กินส่ำนี้ก็แซ่บเด้ค่ะ นัวคัก ใส่น้ำปลาร้านัวๆ